J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
อ่ามาต่อกันที่ในคาบสุดท้ายนะคะ วันนี้คุณครูจะพาทุกคนนะคะ ไปเขียนกิจวัตรประจำวัน
คุณครูครับคุณครูลืมเปิดไมค์หรือเปล่า
โอเคเปิดแล้วค่ะ มาถึงในคาบสุดท้ายนะคะ เราจะไปอ่าเขียนกิจวัตรประจำวันกัน เพราะว่าเราเรียนอะไรคะ ในบทที่เจ็ดเรื่องรูทีนใช่ไหมคะ กิจวัตรประจำวันตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น อ่าให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันคิดมาว่า ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ยเราทำกิจวัตรประจำวันอะไรบ้าง เขียนใส่สมุดนะคะ อ่าให้ทุกคนเอาสมุดขึ้นมานะคะ เขียนวันที่ก่อนนะคะ Tuesday eleven January สองพันยี่สิบสอง two thousand twenty-two นะคะ บอกกิจวัตรประจำวันในหนึ่งวัน ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยนะคะ ตั้งแต่ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้า ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนเลย เราทำอะไรบ้าง เป็นข้อๆ อ่า ให้ทุกคนลอก
คุณครูพ่อ
มันแล้วแต่ มันก็อาจจะมากกว่า เพราะว่ามันกิจวัตรประจำวันมันไม่ได้มี ไม่ มันไม่ได้จำกัดว่ามันต้องกี่ข้อใช่ไหม เราก็ต้องไล่ไปก่อนว่าทำอะไรบ้างตั้งแต่เช้านะคะ เดี๋ยวค่อยมาทำพร้อมกันทุกคนเขียนโจทย์กับวันที่ก่อน อ่า เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ กิจวัตรประจำวันอันดับแรกเลยตั้งแต่เช้าคือทำอะไรคะ ตื่นนอนป่ะ
Get up.
อ่า เขียน get up ลงไป get up ตื่นนอน เขียนเป็นข้อๆ ตื่นนอนแล้วทำอะไรต่อ
กินอาหารครับ กินอาหารเช้า
กินอาหารเช้าเลยเหรอ แล้วไม่ล้างหน้าแปรงฟันเหรอ ไม่อาบน้ำเหรอ <laughs> ตื่นมากินข้าวเลยเหรอ
เทกับบ้านเทกับบ้าน
เออ ต้องอาบน้ำก่อนหรือเปล่า อ่ะ แปรงฟันก่อนละกัน แปรงฟันเรียกว่าอะไรคะ
Brush my teeth.
อ่า brush my teeth แล้วก็ล้างหน้าใช่ไหม
Brush my teeth.
ล้างหน้าเรียกว่าอะไรล้างหน้า
Clean my face. Wash my face.
wash wash my face
Wash my face.
ถูกต้อง wash my face ทุกคนเดี๋ยวค่อยเขียนนะ ช่วยครูคิดก่อนนะเดี๋ยวให้เวลาเขียน จะได้ช่วยกันตอบนะคะ อ่า หลังจากล้างหน้าแล้วทำอะไรคะ อาบน้ำ อาบน้ำเรียกว่าอะไร เมื่อกี้
Take a bath.
อ่า take a bath
Bath. Bath.
take a bath หลังจากอาบน้ำแล้วเราทำอะไรต่อ แต่งตัว แต่งตัวใช่ไหม แต่งตัวเรียกว่าอะไรคะ
Get get.
อ่า get dressed แต่งตัวแล้วก็ทำไมหวีผม หวีผมทำไงคะ หวีผม
Comb my hair.
comb my hair comb my hair แล้วทำอะไรต่อหลังจากหวีผม
Breakfast. Breakfast.
อ่าทานอาหาร
Eat breakfast.
ทานอาหารเช้า eat breakfast ทานอาหารเช้าแล้วก็ไปโรงเรียนป่ะ สมมุติว่าเป็นวันปกติที่เราหนึ่งวันของเราอ่ะ วันธรรม
Go
วันธรรมดาของเราอ่ะ อ่า เราทานอาหารเสร็จแล้วเราก็ไปโรงเรียน go to
Go
go to school
to school.
อ่า มาถึงโรงเรียนแล้วทำไมคะ เรียนหนังสือค่ะ เรียนหนังสือเรียกว่าอะไรคำว่าเรียน อ่า study แต่เราไม่ได้ไม่ได้ระบุวิชานะ เพราะว่าเราเรียนหลายวิชาวันหนึ่งเนี่ย เราไม่ต้องระบุว่า study English เพราะเราไม่ได้เรียนแค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวใช่ไหมวันหนึ่งเราก็เรียนหลายวิชานะคะ ก็เขียนว่า study เฉยๆแล้วกัน study นะคะ เรียน หลังจากเรียนแล้วก็ทำไมคะ ตอนกลางวัน ทานอาหารกลางวัน
Eat lunch.
eat lunch ครูขอขึ้นมาขึ้นตรงตรงตรงด้านนี้นะ
ข้างๆ
อ่าข้างๆ แต่ถ้าใครเขียน เขียนพอก็เขียนต่อลงไปด้านล่างเองนะคะ ไม่ต้องเขียนด้านข้างเหมือนคุณครูนะคะ Eat lunch ทานอาหารกลางวัน lunch L U N C H
น้ำ น้ำ
ทานอาหารกลางวันแล้วทำไมก็กลับมาเรียนต่อ ไม่ได้เล่น อดเล่น ใช่ไหมก็มาเรียนต่อนะคะ ตอนกลางวันเรียนต่ออีก
ทำการบ้านหรือเปล่า
ยังสิยังสิ เรียนก่อนไง
อันนี้คือจะกินข้าวเที่ยง
เออ ยังไม่ทันกลับถึงบ้านเลย study ต่อ หลังจาก study ก็ถึงช่วงเย็น ช่วงเย็นแล้วทำไมคะ
ช่วงเย็นแล้วก็
กลับบ้าน
กลับ บ้าน
กลับบ้านไปไหนไปบ้าน go
โอ้โห
go home
โอ้
หก
โหโอ้
มี
โอ้โหโอ้โห
มี
อะไรคะ พี่ไก่เป็นไรพี่ไก่ go home นะคะ go home กลับบ้าน กลับบ้านเสร็จก็ อาบน้ำเลยป่ะ เรากลับมาบ้านเราอาบน้ำไหม หรือว่ายัง
อาบน้ำก่อน
เอ่อ อาบน้ำ
อาบน้ำก่อน
อ่ากับ
ได้กับแม่
take a bath อีกรอบหนึ่งตอนเย็น
เทศบาลได้กับแบบ
แล้วทำอะไรต่อช่วงเย็นเล่นกับเพื่อน หรือว่าเล่นเกม หรือว่าทำการบ้าน หรือว่าดูทีวี
Do your homework on T V. Do home do your homework.
Do homework ใช่ไหม
Do homework.
ทำการบ้านดู homework มีใครทำกิจวัตรอย่างอื่นบ้างที่ไม่ใช่ตามนี้เสนอมาได้
ผมเขียนตามครูไปแล้ว ไก่รถ ผมเขียนตาม
ทำอะไร
One ที วี
Watch ที วี อ่า มีเพื่อนบอก watch ที วี ดูทีวี
อย่างสุดท้ายหนูก็
มีใครเล่นเกมบ้างตอนเย็น
ไม่มี
เล่นเกม
What ที วี
เรียกว่าอะไรเล่นเกมอ่ะ
Play game
Play video game play game
ข้าวกินเลยเหรอ เดี๋ยวตอนแล้วหนูก็ eat dinner dinner
อ่า play
เกม
เล่นเกม play game เหรอ
เกม
อ่ะ play game หรือ play video game ก็ได้นะ แล้วแต่คนมาเล่น บางคนเล่นวิดีโอเกม ก็ทำมาทานอาหารเย็นยัง
Eat dinner.
Eat dinner เข้านอนยังเนี่ย <laughs> ยังไม่จบวันอีกเหรอ เอาไงต่อ กินอาหารเย็นแล้วทำไงต่อ
นอน ล่า อาบน้ำแปรงฟันแล้วก็นอน
นี่ไงอาบน้ำไปแล้ว อาบน้ำตั้งแต่กลับมาบ้านแล้ว
ไป
อ่าแปรงฟันก่อนก็นอน
Brush my teeth ไม่ต้องพูดตามหรอก Brush my teeth แล้วก็
Go to bed
wash my
เอาเอาพอแล้ว เอาแค่แปรงฟันแล้วก็เข้านอนเลยแล้วกันนะ
โตที่สุดแล้ว จบแล้วก็
พูด
อ่าเข้านอนเรียกว่าอะไรใครรู้เข้านอน
wash
go
Go to bed
go to bed ถูกต้องเข้านอน
Go to bed ก็บอกมัน
อ่า จบแล้วหนึ่งวัน สิบเก้าข้อ
ถ้าแต่ว่าหนูไม่เล่นวิดีโอเกมหนูจะเล่นเกมโทรศัพท์
อ่า คนไหนไม่มีกิจกรรมอันไหนก็สามารถ create เองได้หรือตัดทิ้งได้นะคะ หรือจะเขียนเองได้นะคะ
เขียนได้เลยใช่ไหมคะ
เขียนได้เลยค่ะ อ่า ทุกคนลงมือเขียนได้เลยลงมือเขียนได้เลย
เสร็จแล้วครับเขียนไปเรื่อยจนถึงข้อสี่แล้ว เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จนะ
เขียนแล้วจะต้องอ่านออกด้วยนะคะ ว่าแต่ละอันเรียกว่าอะไรเป็นภาษาอังกฤษ ต้องฝึกอ่านด้วย ต้องฝึกอ่านด้วย อ่านักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านกิจวัตรประจำวันพร้อมกันนะคะ ตั้งแต่ตื่นนอนเลยนะคะ ทุกคนฝึกอ่านไปด้วยนะคะ คำแรกนะคะ get up get up get up ก็คือตื่นนอน get up นะคะ ต่อไปแปรงฟัน brush my teeth brush my teeth ต่อไปล้างหน้า wash my face wash my face ต่อไปอาบน้ำ take a bath take a bath ต่อไปแต่งตัว get dressed get dressed ต่อไปหวีผม comb my hair comb my hair รับประทานอาหารเช้า eat breakfast eat breakfast ไปโรงเรียน go to school go to school เรียนนะคะ study study ทานอาหารกลางวัน eat lunch eat lunch แล้วก็เรียนต่อนะคะ study study กลับบ้านนะคะ go home go home อาบน้ำ take a bath ทำการบ้าน do homework do homework ดูทีวี watch T V watch T V เล่นเกม play game play game ทานอาหารเย็น eat dinner eat dinner แล้วก็แปรงฟัน brush my teeth แล้วก็เข้านอน go to bed go to bed อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ ของกิจวัตรประจำวันที่เราทำในหนึ่งวัน ก็จะทำวนไปอย่างนี้ทุกวันเป็นสิ่งที่เราทำในทุกวันนะคะ ก็นักเรียนก็ไปฝึกอ่านแล้วก็จำประโยคนะคะคำศัพท์ด้วยนะคะ โอเค อ่าสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้ทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ฝึกเขียนกิจวัตรประจำวันไปแล้วนะ ก็ฝากให้ทุกคนนะคะ ฝึกไปท่องจำด้วย แล้วก็ฝึกอ่านประโยคด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้วันพุธนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู